สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา สอนการปาระเบิดสูตร แบบไม่มีฉายากันนะครับผม ระเบิดสูตรแบบไม่ปาระเบิดสูตรมีประโยชน์ยังไงระเบิดสูตรใช้ในการเปิดให้เพื่อนนะครับหรือว่าใช้ในการฆ่าศัตรูโดยที่เราไม่เห็นไม่ต้องเห็นตัวศัตรูเลยนะครับ หรือเราไม่ต้องเสียเลือดนั่นเอง ไปดูฉายากันก่อนนะครับผมผมไม่ได้ใส่ฉายาในการปาระเบิดไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันถอดยังไงนะผมเลยใส่ฉายาอื่นไปก่อนไม่มีฉายาระเบิดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะฮะ จุดแรกนะครับผมจุดแรกสำหรับด่านLuxvilleนะครับผมเราจะปาจากหน้าห้องเขียวตรงนี้ ไปยังบันไดสามแยกนะครับผมหรือบันไดแดงนั่นเอง ขั้นตอนการปาให้เราขึ้นไปตรงแท่นตรงนี้ครับผม แท่นแรกนี้นะ ขยับมาตัวกลางหน่อยแล้วเราก็ เล็งตรงนี้ เลื่อนขึ้นมาครับผมเล็งตรงกระจกบานแรกตรงนี้นะครับกระจกบานแรก ให้เราเล็งตรงปลายแหลมๆตรงนี้ครับผมปลายแหลมๆตรงนี้นะ ให้เราทำการกระโดดปานะผมในจุดนี้นะกระโดดปานะ จุดต่อไปนะผมเราจะปาจาก ตรงตรงนี้ผมไปยังแท่น A นะครับตรงนี้ วิธีการปาทำยังไงวิธีการปาให้เราเดินเข้ามุมตรงนี้นะผมเดินชิดมุมไปเลยกด F กลับมา แล้วก็หาจุดดำๆตรงนี้ผมถ้าเพื่อนๆเปิดเอฟเฟกต์พื้นที่หรือว่า พื้นที่เยอะๆหน่อยเราก็จะเห็นชัดนะฮะ เห็นตรงนี้ปุ๊บให้เราเลื่อนขึ้นมานิดนึง แล้วเราก็ เลื่อนมาให้อยู่ตรงกลางกระจกนิดนึงครับไม่ถึงไม่ถึงกับตรงกลางผมเลื่อนให้มัน พอระเบิดพอให้ระเบิดมันข้ามไปได้ครับผมเลื่อนมาประมาณนี้เดี๋ยวผมขอลองด้วยระเบิดควันก่อนนะ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่ให้เราปาพลาดอาจจะเด้งกลับมาฆ่าเราเองก็ได้ผมระเบิด จุดต่อไปครับผมจะปาจากตรง สามแยกผมบันไดสามแยก ตรงสามแยกไปบีบักครับผม สำหรับเพื่อนๆถ้าสมมติมีเพื่อนบอกว่าเขาอยู่บีบักแล้วเราไม่อยากไปบวกหรือว่าไปเสี่ยงนะผม แล้วก็ใช้ระเบิดสูตรในการฆ่าโดยไม่ต้องเห็นตัวศัตรูนะครับผมวิธีการปาบีบักให้เพื่อนเข้าไปตรงมุมตรงนี้ฮะ เข้ามุม แล้วกด F กลับมา แล้วก็เล็งไปตรงกลางตรงนี้ครับผม นะเปิดถ้าถ้าทำจนชินเราแล้วก็เลื่อนลงมากะเอาครับผมแล้วก็ปาไปได้เลยแต่ถ้ายังไม่ชินก็ให้เพื่อนลากมาด้านข้างก่อนนะ เห็นขีดขีดตรงนี้ไหมครับผมให้ ให้มาร์กไว้ก่อนถึงจะจะถึงขีดนะครับผมประมาณนี้ครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะ จะมีขีดๆตรงนี้ครับผมผมจะมาร์กไว้ก่อนจะถึงประมาณนี้ อ้าวไม่ติด ประมาณนี้ด้านอ่าโอเคแล้วก็เลื่อนเลื่อนมาอย่างนี้ครับผมเลื่อนมาตรงกลาง ตรงกลางปุ๊บ อ่าไม่ลงอ่ะทำไม กลางปุ๊บ ปาเลย ลงอ่ะทำไม สำหรับจุดต่อไปนะครับผมผมจะปาจากสามแยกเมื่อกี้ครับผมมายังแท่น A นะครับ ตรงนี้นะครับผม ขั้นตอนง่ายๆเลยครับให้เพื่อนเล็งตรงนี้ครับผม เดินเข้าไปชนเลยนะเดินเข้าไปชิดเลย กด F กลับมาครับผม แล้วก็เล็งตรง บนบนนี้ครับผมตรงที่มันเป็นจุดตัดตรงนี้นะให้เราเลื่อนลงมานิดนึง ตรงนี้ครับผมแล้วปาไปเลย ก็เล็งตรง บนบนนี้ครับผมตรงที่มันเป็นจุดตัดตรงนี้นะให้เราเลื่อนลงมานิดนึง ตรงนี้ครับผมแล้วปาไปเลย จุดจุดต่อไปนะครับผม เป็นการปาจาก B ใน B ครับผมในบางในบอม B นะไปยัง จุดเกิดของอีกทีมนึงครับผมทีมแดงนะฮะ ตรงนี้มีประโยชน์คือปาพวกตัวฟรีหรือว่าพวกที่แอบอยู่ในบ้านนะครับผม วิธีการปาทำยังไงวิธีการปาให้เราขึ้นตรงแท่นตรงนี้ผมง่ายๆเลยขึ้นแท่นตรงนี้ก่อน แล้วเราก็พยายาม เดินไปด้านข้างนิดนึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ให้มันตรงกับตรงนี้ผมผมเดินเร็วนิดนึงนะ อ่าให้มันตรงกับตรงนี้ครับผมนี่ตรงนี้นะ ตรงกระจกบานที่สองของฝั่งนี้นะผม แล้วก็ให้เราเล็งตรงนี้ เลยเลื่อนลงมาครับผมให้เลยปลายตรงนี้ครับผมให้เลยปลายตรงนี้นะให้เลยปลายแหลมๆนี้ลงมา ประมาณนี้ แล้วก็ปาไปเลย แล้วก็ให้เราเล็งตรงนี้ เลยเลื่อนลงมาครับผมให้เลยปลายตรงนี้ครับผมให้เลยปลายตรงนี้นะให้เลยปลายแหลมๆนี้ลงมา ประมาณนี้ แล้วก็ปาไปเลย
Mission.
สำหรับจุดต่อไปนะครับผมจะปาจาก ตรง ตรงนี้ผม ไม่รู้ว่าเรียกว่าตรงไหนนะตรงนี้ไปยังห้องเขียวนะผมสำหรับ ทีมบุกที่เขาไม่บุกมานะฮะให้เรามาส่องตรงนี้ให้เราใช้ระเบิดสูตรในการฆ่าเขาแทนได้นะผมวิธีการปาเข้าห้องเขียวคือให้เราขึ้นมาขั้นตอนแรกให้เราขึ้นตรงนี้ก่อนนะฮะ ขึ้นตรงนี้ปุ๊บ แล้วให้เราเล็งตรงนี้ครับผม เล็งตรงปลายนี้ฮะ ตรงนี้ครับผมปลายตรงนี้เลย แต่ว่าตรงนี้เราต้องกระโดดปานะครับ
Red team win.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการปาระเบิดในด่าน Luxville นะผมอาจจะ มีพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับผมอาจจะพูดไม่ครบนะครับผมสำหรับจุดที่ผมบอกว่ากระโดดปาก็คือ ให้กระโดดปานะครับผมแต่ถ้าสำหรับ สำหรับจุดที่ผมไม่ได้บอกให้กระโดดปาคือยืนปาปกตินะผมอาจจะบอกไม่หมดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมหรือถ้าใครอยากให้ทำด่านอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแต่ผมมีด่านอยู่ในหัวแล้วผมแต่ไม่รู้ว่า คนจะชอบกันไหมแต่ด่านต่อไปที่ผมจะทำลงก็จะเป็นด่าน ที่คนเล่นส่วนใหญ่นะผมที่ผมจะทำนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมหรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม บ๊ายบายครับ